ห่วยได้หยังละคุบ่ามื้อเนี่ย
ผัดไข่เหรอ
ผัดไข่
เออ
ผัดไข่ต้ม
แม่น
ไข่ต้มแท้ๆเนี่ยนะ
แม่น
คือแบบบ่ต้องทอดมาก่อนเลยมั้
บ่ไข่ต้มเนาะ
เอาไข่ต้มเลย
อืม
เอา อ่ะใส่ เครื่องลงไปครับบัดนี้อันนี้ไข่ต้มบ่นะ
แม่น
ต้มมาแล้ว
ต้มมาเรียบร้อย
อืมแต่ว่าอันนี้เด้ซิก
ซิกซิก
อันนี้ซิก
มื้อนี้ซิกหนักเลยมื้อนี้ไปขนอัน
<laughs> ไปมา
เออขนไปมา
อืม เอาเอาใส่น้ำจิ้มก่อนเลยบ่
เออ
ไม่ฟังว่าเด้อคุณบ่า อืม อืม โอ้ของแท้ด้วยนะซ้ำน้ำขึ้นไปก็เก่าแล้วตัวน่ะ
เออ
ตั้งแต่เป็นซิกมันน่ะเตี้ย
แม่น
อ่ะไข่ต้มลงไป หืมหืมใส่น้ำกันเลยบอกกะเพรากันเลย
เออ
ห่วยแล้วสร้างว่าเด้อคุบ่า แต่ว่าเมื่อยเมื่อยคือเก่าบ่นั่งทานเนี่ย
มันบ่เลย เมื่อยหายากคัก
<laughs> มีอัน เอฟ ซี บอกว่าให้ไปปีนต้นบักพร้าวเนี่ยว่าซั่น
โอ้ยบ่ไหววะ
เป็นตะคือบ่
บ่คือดอก
<laughs> อันนี้ไข่นี่ต้มมาคือบ่ต้องทอดมาเลยแม่นบ่ ต้มแบบเพียวๆเลย
บ่แล้ว แม่น
อ๋อ
เรียบร้อยโอ้
เอา เตากระลุดว่าเตาบัดเนี่ยเตากระซิก <laughs> ซิกเป็นซิกนั่นน่ะ <laughs> โอ้ โอ้เกือบบอลนี่เล่นสุกพอดีเนาะเนาะเอ๊ะ
โอ้กูจะให้อะไรเลย
ซิกเป็นซิกผู้ใดรับผิดชอบเตาบัดเนี่ย กะเพราไข่ต้ม
กะเพราไข่ต้ม
แบบเค็งเค็งโอ้ยคักบ่บรรยากาศมื้อเนี่ยครูบา
แบบเค็งเค็ง เออเดี๋ยว
พูดเหรอเห็นบ่เห็นบ่เด็กน้อยเล่นน้ำมันวะ <laughs> เค็งเป็นเค็งมื้อน่ะ ขี่มาว่าสิเอาบรรยากาศงามๆมาพอเด็กน้อยเล่นน้ำพอดี
แม่น
ยามนี่มันยามแรงน้ำมัน มันขอนนะครูบา
เออ
ยามสูบป่านะยามเนี่ย
แม่น
แล้ว มื้อนี้ซีกคักซีกแน่ดิ
ซิกตัวขุนไปของยังแล้ว
บ่แม่นอันโคกอันนี้แหม
โอ้เตาเตา
โอ้เตา เตากันนี่ เตากะห้างมื้อเนี่ยโอ้ยมื้ออื่นจังว่าสิได้ผัดบ่สิบ่ได้เอาก้อนเสามาใส่ซะบ่
ว่าละข่อย นี่รู้บ่แปลก
ลองมึงดูผัดไข่ มามาพี่น้องมา บรรยากาศบ้านๆ บรรยากาศบ้านเฮาครับ เบิ่งดูตากล้อง มันแค่เป็นเด็กน้อยโอ้ยมักขนาดนี้นะเล่นนี่สุดยอดเลยนะครูบา นี่เหรอ กะเพราไข่ต้มครับ คือบ่ต้องทอด บ่ต้องทอดมาก่อนเข้ามาทอดบัดพัดพี่นะ
แม่น อืมผัดแล้วต้มไหม
ให้มันเป็นไข่ต้มอืม สุดยอดดีเลย
อืม
เป็นอย่างย้ำยัดดิต้องได้ในมือ
อืม
อืมแล้วก็เข้าบ่
มันบ่เบิด
อืม
อืม
เอา เสียนเว้าเรื่องซิกให้ฟังครับมื้อนะ คือมี พี่น้องถามมาหลาย ว่าซิกคือหยังแม่นบ่ครูบา
นั่น
จุดกำเนิดของคำว่าซิกนี่ จะอยู่คลิปไหน
คลิปกินบักน้ำเหรอ
คลิปกินบักนาวครับ กินบักนาวคลิปนั่นโมเมน ห่วยไปหาล้านวิวแล้วบ่เหรอ
ไม่คือร้านบอกว่า
อืม คือ ซิกเนี่ย ก่อนที่ได้มาซื้อซิกเนี่ย เพื่อนนั่น เล็บดำอะนะ
เล็บดำเล็บดำนี่เดี๋ยวนี้กินบักนาว
อ่า เล็บดำคือจังเดี๋ยวนี้แล้วไปหยิบกินบักนาวเอาเว้าเว้าให้พี่น้องฟัง
แม่น กินบักนาวมาล่ะให้ระยะใกล้เนาะมันก็เห็นเบิด
อืม
เล็บดำ
อืม
เรามีคนมาท่วงมันไม่ได้ท่วงดอกดา
อืม อืม เป็นดราม่าไปเลย
เออด่ามาเลยขึ้นมาเลย
อืม
แบบว่าโอ้เล็บดำเนี่ยอย่างบ้าเขาสานะเลย
อืม
เอาจุดที่ว่าเขาด่ามาเขาด่ามาว่ามันเป็น signature ประจำตัว
อืม
ก็เลยเป็นซิกก่อยนะทุกมือเลย
อืมก็เลยได้เอิ้นซิกเท่าซุมื้อนี้
แม่
คือแบบว่า ตอนนั้นน่ะถืกดราม่าถืกถืกด่าเลยก็
ดูได้เลยมันด่ามาด่ามา
เออถืกด่าเลยบ่แม่นดราม่า ก็คือว่า ท้อไปเลยเนาะ
อืมเราเฮ็ดเราเฮ็ดมือนะ
ท้อไปเซาเฮ็ดเลยประมาณสองเดือน ก็เลยมา รวมทีมกันใหม่ระหว่างสองคนเฮาเนี่ยตอนนั้นมีพ่อใหญ่แอกพร้อม
แมน แมนตอนนั้นมีตัวเอก
เออคนตอนนี้พ่อใหญ่แอกไปไหน วันเนาะ
แมน
<laughs> ตอนนั้นมีพ่อใหญ่แอกพร้อมครับก็เลยคุยกันสามคนนี่แหละบ้าเฮาเฮ็ดจังไดเฮา สิเอาวิกฤตเอาการถูกด่าเนี่ยมาเป็นแรงผลักดันเนาะ
อืม
มาให้เป็นโอกาสก็เลยว่า เออจังไดคนกระดาว่าเล็บดำคอดำอ้วนแน่
อืม อืม
ดำแน่อหย่างสารพัดอย่างครับก็เลยว่า เออ เอาเขามาเป็น signature
อืมมัน signature ประจำตัว
อ่านี่อธิบายเรื่องซิกให้ฟังครับ signature ก็เลยเว้าหวนๆเว้าสั้นๆแม่นบ่ครูบา
อืม อืม
อันนี้ซิกบ่ซิก
ซิก
เอออันนี้เปิดเผยกันแบบตรงๆเว้าให้ฟังแบบละเอียดเลยเนาะนี่แหละครับที่มาของคำว่าซิก
แมน แมน
แต่ว่าไอ้เว้าไปมื้อนึงใส่ไปจะคำแล้ว
หลายแดนละ
<laughs> แต่กล้องบอกไว้ว่างไหนก็
จงไม่จังเลยแล้วฮะ
<laughs> แต่กล้องเพิ่นได้ซิมเดียว
โอ้มันต้องเอามาจ้ำกับน้ำนี่ไอ้เจ้านะ
อืม สุดยอดแบบจะบอกใครกันเลยทีเดียว บรรยากาศวันจันทร์ครับ <laughs> งามเฮียง นี่กูเบิง
อืม
อ่ะ สุดท้ายแล้วมื้ออื่น ผู้ใดอยากให้เฮ็ดอีหยังแบบเค่งๆอีกลองว่ามาเบิ่งคือเก่าเนาะ
แม่น
สำหรับแบบเค่งๆสตูดิโอ ทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง คือกำลังใจเนาะ หลายคนให้กำลังใจมาขอบคุณหลายๆครับ
แม่น ด้านด้านเดี๋ยวสั้นหน่อยละ
อืม
ตะกี้โอ้
ยอมรับเลยว่าพากระแสจากคนด่าน่ะมาหลายแต่ว่าอ้ายเว้าน่ะเอฟเฟกต์โค้งหัวนึงเนาะ ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจโดยตลอดเนาะ
แม่น
อ่ะมื้ออื่นผู้ใดอยากให้เฮ็ดอหย่างแบบเก่งๆคือเก่านะครับลองว่ามาเบิ่ง เอาคำสุดท้ายดูเดี๋ยวตะกล้องบ่ได้ซิมน้ำเนี่ย
ค่อยๆเด้อ
ค่อยๆบ่
หืม
อ่ะสน
เอา
สุดยอดอยู่
สุดยอดแบบจะบอกใครกันเลยทีเดียว